สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นการอธิบายใบงานนะคะสำหรับใบงานนี้เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยที่ ตัวส่วนนะมีค่าเท่ากัน ตัวส่วนคืออะไร ตัวเศษคืออะไรจำได้ไหมคะ มาทบทวนพร้อมกันนะคะ ตัวเศษนะคะคือตัวเลขด้านบนคือ ตัวเลขนี้นะคะจะแสดงจำนวนช่องที่ถูกระบายสี ส่วนตัวส่วนนะคะคือตัวเลขข้างล่างคือจำนวนช่องที่แบ่งเท่าๆกันอ่ะมาดูอันแรกนะคะ จะเห็นว่ามีช่องทั้งหมดกี่ช่องคะสี่ช่องนะคะ แสดงว่าตัวล่างของเราเนี่ยตัว ตัวส่วนของเราคือตัวเลขสี่ใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูว่าเขาระบายสีกี่ช่อง ก็ระบายสีสี่ช่อง แสดงว่าตัวเศษก็ต้องเป็นสี่นะคะ แสดงว่าเราก็ต้องใส่เลขสี่ลงไป ทีนี้ มาดูอีกอันนึงนะคะ จะเห็นว่าแบ่งทั้งหมดเป็นสี่ช่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวข้างล่างตัวส่วนก็จะเป็นเลขสี่ อ่ะมาต่อนะคะ มาดูที่ระบายสีค่ะ ระบายสีทั้งหมดสองช่อง เพราะฉะนั้นตัวเลขข้างบนหรือ ที่เรียกกันว่าตัวเศษเนี่ยก็ต้องเป็นสองนั่นเอง อ่ะต่อไปนะคะ อ่ะมาดูว่าเขาแบ่งเป็นกี่ช่องคะนักเรียน แบ่งทั้งหมดสี่ช่อง ตัวข้างล่างหรือตัวส่วนก็จะเป็นสี่เหมือนเดิม ทีนี้มาดูตัวที่ระบายสีกี่กี่ช่องคะหนึ่งช่องก็ใส่เลขหนึ่งเป็นตัวข้างบนไป ทีนี้ก็จะได้ทั้งหมด ก็จะได้มีทั้งหมดสามตัวนะคะ ก็จะเป็นเศษสี่ส่วนสี่ เศษสองส่วนสี่ และเศษหนึ่งส่วนสี่ ทีนี้นักเรียนเอามา เรียงนะคะจากมากไปหาน้อย วิธีการเรียงนะคะ นักเรียนอาจจะเปรียบเทียบว่าส่วนไหน แรงเงาสีมากที่สุดก็เอาไว้ข้างหน้า ก็จะได้สี่ส่วนสี่ สองส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ นั่นเองอ่ะให้นักเรียนฝึกทำข้อสองนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ